เขาคลอดลูก มาไม่ทันไม่รู้คลอดตอนไหน แต่น้องวัวยังไม่ออก โอ้ยดูเขาดูดนมแม่เขา น่ารัก น้องวัวน้องเมีย นั่นแซ่บ อ้าวพันขาอีก อืมน่ารัก พันขาลูกแล้ว เชือก จะได้กินน้องเมียแล้วนี่ <laughs> ลุกดิก ลุกดิกกับมันดื้อ ดูน่ารัก เนี่ยรู้ภาษาเนาะรู้จักดูดนมกินดู ฉลาดแท้ เล้งลุกดิก เล้งเล้ง เออโอ้ฉลาดนะเขาฉลาดดู ดูเออเก่ง รู้จะเอาเชือกออกจากขาด้วย ดุกดิก เฮ้เต้าเต้า ดุกดิก ไอ้ดุกดิก เอ้ยว่าจะเจ๊เฮ็ด เออเออเออได้เยอะเต้า ดื้อดุกดิกเนี่ย ดุกดิก ดุกดิกดุกดิก ดุกดิก เอ๊ะดุกดิกมันน่าตีเว้ย ดุกดิกดุกดิก ไอ้ดุกดิกเนี่ยมันดื้อ ไม่น่าให้กินข้าวเลยดุกดิก น่ารัก นู่นเชือกพันขาอีกแล้ว เล้งเล้งเออเออ น่ารักดู ดูจมูกเขา
មើលគេធ្វើច្រមុះគេ
อืม
មើលកន្ទុយគេនេះ
อืมกี่เธอ
ទុយគេលក់ទៀតណែ
อืม
ល្អណាស់អឺ តែវើយ៉ាងគុនក្លីណាស្មៅចាក់គីណាទុកបៀតផ្ទះអឺគាត់នៅលំហៀនអូយស៊ីអនេះគេដាក់ទៅផ្ទះមកដាក់ខាងមុខវ៉
งูให้มือเธอ
ណូដាក់ខាងមុខវាណូ
เด็กเรียมูซี่
ទុកវាចេញខ្លះឯតួវិញចុះអីនេះទីល្អមកវិញដងអីវិញដោះដងได้វិញចេះណាទេមិនដែលវិញអូដីអូឃ្លីចេះអូយណែមកភ្នែកជាយ៉ាងក្លៀកណែយ៉ាងប្រាំងក្លៀកវាអូយមកធ្វើមុខមុខណែអឺ
อืม
អូមើលគីណូលុបសម្បត្តិណែអូយណែភ្នែកជាអូយអូយ
อืม
អូយមកធ្វើច្រមុះជាហឹម
รอเตียดนะ
ណា ឡយមើលភ្នែកជា។